สวัสดีค่ะ niramarn patriarca นะคะ อายุ เจ็ดสิบสาม ปี แรกเริ่มเดิมทีก่อนที่จะมาเป็นไขมันพอกตับ สืบเนื่องมาจาก เมื่อประมาณ ยี่สิบ กว่าปีมาแล้ว มีโรคประจำตัวคือการปวดหัวประจำ คือปวดร้อนก็ปวดนะคะ เหนื่อยก็ปวด คือต้องทานพาราเซตามอลทุกครั้งที่ปวดครั้งละสองเม็ด แล้ววันหนึ่งทานมากกว่าสองเม็ดนะคะ เป็นประจำ และยังมีโรคภูมิแพ้เข้าร่วมด้วยนะคะ เราใช้เวลาตรงนี้ทานอยู่อย่างนี้ โดยที่ไม่รู้ว่าสิ่งที่เรากำลังทำอยู่มันเป็นอันตราย มันก็เลยเกิดอาการว่าเริ่มมีการเสียดชายโครงด้านขวานะคะ ท้องอืด ท้องผูก บางทีก็เจ็บจี๊ดๆตรงลิ้นปลี แล้วก็ระบบขับถ่ายไม่ดี นอนก็ไม่ค่อยหลับนะคะ บางวันน่ะไม่ได้หลับเลยถึงเช้า เราก็ไม่รู้เป็นเพราะอะไร แต่ก็ทนทนไปอย่างนั้นเอง ก็ทานพารากับยาแก้แพ้มาตลอด จนเมื่อไม่นานนี้สักสองสามปีที่แล้วนะคะ เพื่อนได้มาหาที่บ้าน แล้วเราก็ได้คุยกัน ก็เลยบ่นให้เขาฟังว่า เนี่ย พี่ไม่รู้เป็นอะไร มันเสียดชายโครงตลอดเลย ภูมิแพ้พี่ก็ไม่หายสักทีเนาะ แล้วก็อาการก็เล่าอาการให้เขาฟังทั้งหมดอะเขาบอกว่าพี่ อาการที่พี่เล่าทั้งหมดอะพี่รู้ไหมว่าพี่เป็นอะไร พี่เป็นไขมันพอกตับอ่ะมันจะเกี่ยวอะไรกับไขมันพอกตับล่ะ พี่ปวดหัวพี่กินยา เขาก็บอกว่า ยาที่พี่กิน มันมีสารเคมีเป็นยาเคมี สามารถไปทำลายตับทำลายไตเราได้ ถ้าเราใช้ต่อเนื่องไปอีกไม่นาน ถ้าพี่ดูไม่ดูแล ในไม่ช้าพี่ก็จะเป็นมะเร็งตับ ดิฉันตกใจมากเลย ถึงขนาดนั้นเชียวเหรอ ก็เลยบอกว่า เออ แล้วพี่จะทำไงดีล่ะ เขาก็เลยหยิบพอริตินมาให้สามขวด ว่าพี่เอาตัวนี้ไปใช้ หนูเชื่อว่าพี่ใช้ระยะเวลาไม่นาน พี่จะดีขึ้นแน่นอน ดิฉันก็เชื่อเพื่อนค่ะ ตัดสินใจรับประทานพอริติน ใช้เวลารับประทานจากวันนะไปก่อนที่จะหายเนี่ยประมาณสามชุด สามชุดดิฉันก็ เอ๊ะ ทำไมตรงที่เสียดเสียดชายโครง มันก็หายไป ท้องมันก็ไม่อืด ระบบขับถ่ายก็ปกติ แล้วก็หลับสบายนะคะ แล้วยังมีอีกหลายโรคที่มันอยู่ในร่างกาย มันก็ดีขึ้นทุกอย่าง ก็เลยตัดสินใจทานมันประจำ จนกระทั่งถึงเดี๋ยวนี้ บอกเลยว่าณเวลานี้สุขภาพโดยรวมดีเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ เพราะพอริตินค่ะ ขอบคุณค่ะ